หลังจากที่เราได้ไปเก็บเห็ดป่านอร์เวย์กลับมา เราก็ไปที่สวนทานตะวันต่อเลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าเขาปลูกดอกทานตะวันไว้เพื่ออะไร มาฟังกันเลยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ถ่ายดอกทานตะวันให้เพื่อนๆชมค่ะ เริ่มต้นตรงที่เขาตัดแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาปลูกแล้วก็บริจาค บริจาคแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะช่วยเรื่องเงินหรือปัจจัยก็ส่งเข้าไปในทางธนาคารได้เลยค่ะ เพราะว่าเงินที่เขาได้นั้นส่วนที่เขาได้นั้นเขาจะส่งไปช่วยสงครามค่ะ ที่ยูเครน นี่ก็มีคนตัดไปเยอะแล้ว เขาไม่ขายแต่เขาบริจาค แต่ถ้าให้เงินเขาเขาก็เอาค่ะ เพราะว่ามันอ่ามันเป็นเงินที่เขาจะเอาไปเป็นทาน นี่เขาก็นี่เขาก็ตัดเยอะเลยมากเลยค่ะเพื่อน คนเขาก็มาตัดกันเยอะค่ะ เขามาช่วย คนที่อยู่ในสถานการณ์สงครามสวยงามมากเลยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีสองสาวกำลังชมดอกทานตะวันอยู่ และทางนี้ก็ยังเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ ยาวถึงนู่นเลย งามมากเลยเดี๋ยวให้ให้ดูใกล้ๆค่ะ ทานตะวันนี้รู้สึกว่ามันก็จะเริ่มแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาแก่เขาก็จะใช้เมล็ด ส่วนมากเขาจะเอาไปทำน้ำมันถ้ามันมากพอ หรือถ้าไม่มากพอเขาก็จะเอาไปทำเป็นอาหารนก หรือว่าอาหารคน <laughs> สำหรับคนชอบกินเมล็ดทานตะวันค่ะคนที่ปลูกนี้ก็เป็นคนที่ใจบุญนะคะเพื่อนๆเขาปลูกเอาไว้เต็มเลย ปลูกเอาไว้บริจาค โดยที่ไม่ต้องบังคับค่ะ ถ้าโอนเงินให้เขาก็เอาเงินส่วนนั้นไปช่วย ถ้าไม่โอนก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นการกุศลล้วนๆเลยค่ะ ฝรั่งใจบุญก็มีค่ะเพื่อนๆ คนไทยใจบุญแล้วก็ฝรั่งใจบุญโหยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆไปถึงโน่นเลยค่ะ เดินถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเพราะว่ามัน มันไกลมากมันอยู่ข้างถนน โอ้โหมันงาม งามแล้วก็ขึ้นหนาเลยค่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะตรงนี้นะคะ หนาตึ๊บเลยค่ะ โอ้โห ตรงนี้มันไกลจากที่จอดรถคนก็ยังไม่ตัดค่ะ ตอนที่แม่เพ็ญเริ่มถ่ายจุดแรกนั้นเขาตัดเยอะเลย เขาตัดแล้วก็เขาจะมีใบกระดาษติดเอาไว้ แล้วก็เบอร์ธนาคาร ติดอยู่ในกระดาษนะคะ ให้คนโอนเข้าไป โอ้ยาวคิดว่าคงเดินไม่ถึงนู่นแหละค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะ อู้ยนู่นค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะยาว แต่คงไม่เดินไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินกลับไปฝั่งนี้ เวลาย้อนกลับมาฝั่งนี้ก็จะเห็นดอกทานตะวัน ที่ชัดกว่าเพราะว่าอ่ามันจะหันมาทาง ทางที่ตะวันส่องแสงนะคะเพื่อนๆตรงนี้ยังไม่มีรอยตัดเท่าไหร่ก็เป็นบางจุดแต่แรกๆที่แม่เพ็ญเริ่มถ่ายวิดีโอนั้นเขาตัดกันเยอะตามที่เห็นเพราะว่ามันใกล้ที่จอดรถค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้คือไอเดียดีมากเลยที่ปลูกเอาไว้ให้คน บริจาคโดยสมัครใจไม่บังคับอยากได้ ก็มาตัดเอาไม่โอนเงินให้ก็ไม่เป็นไร สุดยอดเลยค่ะ ดอกทานตะวัน ตรงนี้สวยงามมากอืม อุ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันไม่สวยพอแม่เพ็ญจะต้องไปยืนใกล้ๆ เพื่อให้เสน่ห์ดอกทานตะวันค่ะ เพิ่มเสน่ห์ค่ะไม่ใช่ให้เสน่ห์เพิ่มเสน่ห์ งามไหมคะเพื่อนๆ